อันนี้เป็นท่อน intro นะครับโซโล่กีตาร์เพลงคิดได้ยังไงของพี่เสก Loso นะครับ ซึ่งผมแกะทางกีตาร์ที่พี่เสกเล่นไว้นะครับในบล็อกนี้นะครับ ใน7สีคอนเสิร์ตครับโหอัลบั้ม Black and White นะครับเพลงนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนไหนรู้จักหรือเปล่านะครับคิดได้ยังไงนะครับก็พี่เสกจะเล่นบล็อกตรงนี้เลยครับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ A major นะก็จะใช้บล็อกตรงนี้ นะครับผม โน้ตที่ดันโน้ตแรกเนี่ยจะเป็น feel อารมณ์นะครับซึ่งเราจะค้างไว้ขนาดไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นกีตาร์ขึ้นนำมาก่อน แล้วก็ถึงลงโน้ตทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสอนแบบละเอียดครับลองดูครับโน้ตแรกนะครับเราดีดสาย1ช่องที่16ครับ แต่ลักษณะการดีดนะครับคือการดันสายครึ่งเสียงนะครับแล้วก็ไว้บาโต้ทิ้งไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็น feel อารมณ์ครับมันจะดันโน้ตค้างทิ้งไว้ขนาดไหนก็ได้ครับแล้วก็รอพี่เสกลงจังหวะครับ เสร็จปุ๊บ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะมาลงที่สาย1ช่อง12ก่อนนะครับแล้วก็สาย2ช่อง14 15นะครับพอมาลงสาย2ช่อง14 15เนี่ยก็คือดนตรีจะเข้ารวมแล้วนะครับต่อเลยนะ สาย2ช่อง17สไลด์ไป19สาย1ช่อง17ข้ามสายมาสาย3ช่อง14ต่อมา ตรงนี้สาย3ช่อง16ดีด1ทีนะครับแล้วก็ดีดเบิ้ลอีกทีสไลด์ไป18สาย2ช่อง17สาย3ช่อง16ก็จะเป็น ต่อมาท่อนส่งครับ ตรงนี้เราจะเล่นที่สาย2ก่อนนะครับสาย2ช่อง14 15แล้วก็ดันสายช่อง17 1เสียงเต็ม กลับมาช่อง 14 15 สาย 2 สาย 3 นะครับ ช่องที่ 16 โน้ตจบนะครับ ก็คือสาย 4 ช่องที่ 14โอเค ผมทวนทั้งหมดช้าๆครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่พี่เสกเล่นไว้ใน7สีคอนเสิร์ตเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะลองประสานเป็นเสียงต่ำก็ได้นะเล่นตรงนี้ มันก็คือโน้ตเดียวกันแต่ว่าเป็นเสียงต่ำกว่านะครับ ลองฝึกซ้อมดูครับ